พอดีหมอที่เขาปั๊มหัวใจเขาบอกว่าคุณแม่ทำใจนะครับ พอดีเราช่วยน้องตั้งแต่บ่ายสามแล้ว น้องเขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ฉีดยากระตุ้นน้องเขาก็ไม่มีความรู้สึกแล้ว คุณแม่ทำใจนะครับเขาบอก ก็เลยทราบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่ายังไง น้องเขาก็ไม่อยู่กับเราแล้วค่ะ
น้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความเสียใจของนางสาวธัญธรบุญมา มารดาของน้องพอตเตอร์ เด็กชายสุริยการพากัน ซึ่งจากไปด้วยวัยเพียงสามขวบ หลังถูกลืมทิ้งไว้ในรถโรงเรียนนานกว่าเจ็ดชั่วโมง สร้างความสะเทือนใจให้กับญาติ และเพื่อนบ้านที่ทราบเหตุการณ์เป็นอย่างมาก น้องพอตเตอร์เรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนอุทุมพรวิทยา อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษทุกๆเช้าจะเดินทางไปโรงเรียนด้วยรถรับส่ง ซึ่งเป็นรถส่วนตัวของนางสาวอัมพิกาเพชรนาม ครูโรงเรียนเดียวกับที่น้องพอตเตอร์เรียนอยู่ ก่อนที่มารดาจะได้รับแจ้งจากทางโรงเรียน ว่าน้องพอตเตอร์ถูกลืมทิ้งไว้ในรถกระทั่งถึงช่วงบ่าย โดยนอนอยู่บริเวณแคปของรถปิกอัพ ในสภาพสวมชุดนักเรียน ร่างกายเขียวคล้ำ แพทย์พยายามช่วยปั๊มหัวใจฉีดยากระตุ้น แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ และสิ่งที่ครอบครัวกังวลมากที่สุดในขณะนี้ คือโรงเรียนยังไม่ได้ยื่นมือเข้ามาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่เห็นเขามาพูดอะไรเลยค่ะ ไม่เห็นมา
เห็นหน้าเห็นตาเลย
อยากให้เขามาแสดงความรับผิดชอบหน่อยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นเขามาเลย เกิดเรื่องตั้งแต่เมื่อวานยังไม่เห็นเขาเข้ามาเลยค่ะ
เจ้าของโรงเรียนอุทุมพรวิทยาได้ส่งตัวแทนเข้าประสานงานกับพนักงานสอบสวน พร้อมยืนยันว่าแม้รถรับส่งนักเรียนคันดังกล่าวจะเป็นรถส่วนบุคคลไม่ใช่รถของโรงเรียน แต่ทางโรงเรียนก็พร้อมจะให้การเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มที่ เหตุการณ์ลืมเด็กไว้ในรถรับส่งของโรงเรียนจนเด็กเสียชีวิตในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุเศร้าสลดมาแล้วครั้งหนึ่ง โดยเด็กหญิงมนัสนันทองผู้หรือน้องเอ๋ยอายุสามขวบ นักเรียนอนุบาลของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ ถูกลืมทิ้งไว้ในรถตู้รับส่งนักเรียนนานกว่าเจ็ดชั่วโมงจนเสียชีวิต ทั้งหมดจึงน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องในการหามาตรการล้อมคอกเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก ทีมข่าว NBT News Focus